แสดงว่าเมื่อกี้เสียงเข้าเต็มๆเลยใช่ไหมเนี่ย ขวางทางขวางทาง ทำไมรถเราควันขึ้นขโมงชงจริงเนี่ย
I can fix this. That should do it. Another bounty.
ไม่อยากเข้าอุโมงค์บอกตรงๆแต่มันเลี่ยงไม่ได้จริงๆผมเลยไม่ชอบเลยเข้าอุโมงค์เนี่ย ไดโน่นักเก็ตมา อ๋อครับผม
Scrap.
มันราวจับบันไดไปเนี่ย
Wedge drop.
ขาเก้าอี้โอ้โห ฟังจากเสียงแล้ว
Okay.
ไม่ดีแน่ อ๋อดีคนอ๋อ อะไรเต็ม เต็ม
<sighs> Fuel can.
เป็นลำน้ำมัน
Oh, here we go.
ขากลับ มันจะมี
Done.
โอเคไว้ตรงนี้แหละ วิ่งกับผม Days Gone ขนาดนี้แล้วเดี๋ยวเราเอาอาจจะขนาดไหนวะเนี่ย เดี๋ยวเราเอาอันหนักกว่านี้นะผมยังไม่มีงบซื้อนะ แต่ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากจะเล่นก็คอมเมนต์กันมาบอกได้นะ ก็อยากให้ผมเล่นเนาะ ผมยังตั้งใจซื้อไป เพราะราคามันพันกว่าๆ ที่เล่นมานี่ไม่หลุดเลยนะ โอ้โห มันดงบ้าเลยวะเนี่ย โอ้โห นี่นะ น้องมันตอบ โอ้โหนี่มันดงอะไรเนี่ย เรียบเลย โอ้ย เทียบเลยเนี่ย โอ้ย ว้าว อย่าหาทำ ตก รถตก โอ้โห ปังแล้วมั้งน่ะ
I can fix this. That should do it.
โอเค ควันขโมงลงจริงจะระเบิดไหมเนี่ย ระเบิดได้นะ
Metal tube. Where are you? Oh, what the hell happened here? Oh, I wonder if they left anything worth it.
โอ้ตกใจหมดเอ้ยบ้าเอ้ย มา ที่เผลอ อะไรอะไร อะไรโอ้ อะไรอะไร อะไร
Yeah. Here we go. Oh, that'll do it.
ตา มหาใบมีดล่าสัตว์
Blade. Where am I gonna find a blade?
โอ้ย
Wait, wait, wait. Where was that sporting goods store? Yeah, that's right. I gotta burn out the rest of these nests.
อะไรอะไร โอ้โหมันหลบได้ มัน stealth kill ได้ด้วย หลับไหมล่ะ เรื่องนั้นเงี้ยไว้ใจดีคน
Here it is. Now, just gotta find a blade. Gotta take a closer look. Which way? <sighs> Still got this. All right, where? Gotcha.
ว่าเลย
Here we go. Need some scrap.
แขนกลคนแปรธาตุ8
Now I just gotta
โอเค
get all this crap back to Ricky.
ต้องกลับไปที่นู่นอีกเหรอเนี่ย โอเค ผมเริ่มเบื่อๆกับเกม Days Gone แล้วล่ะทุกคน ไปดูนั้นนะ มันไม่มีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่ มันไม่เหมือนมันก็โอเคแหละเนื้อเรื่องมันก็น่าติดตาม ก็ตามที่ผมบอกว่าจะเล่นให้จบ
Needed this. That should be it.
คนเลยขวาง พักสักหน่อยดีกว่า เดินทางตอนเช้าๆมันรู้สึกปลอดภัยกว่าตอนกลางวันตอนกลางคืน อะไร
Might be useful.
เอาเลือกเตียงนอน อีก
I'm just gonna grab some shut-eye. Okay, let's go.
โอ้ย รู้สึกปลอดภัยหน่อย ก็ได้นอนแล้ว แล้วก็ได้เติมน้ำมันแล้ว แล้วก็มันก็สว่าง มันก็รู้สึกปลอดภัยขึ้นมานิดนึงนะ เล่นตลกอะไรเนี่ย ไปก่อนนะ ไว้จะมาเล่นด้วยใหม่ ดงมันเลยนะ พลพัฒน์ เกมที่ผมซื้อมาก่อนนั้นเนี่ยมันเล่นผ่านมันเล่นได้นะแต่ว่ามันออกอากาศไม่ได้ เพราะมันเป็นเกมเรทที่แบบว่า มันไม่เหมาะสมอะง่ายๆ ต่ออมคอมมัน ให้รู้ว่ามันเหมาะสมแล้วกันเนาะ ผมซื้อมาเกมนึงแล้วกันว่ามันไม่สามารถทำได้ โอ้ยขี้เกียจมานั่งแบบติดหรือติดแดง แก้ยากเลย ไม่รู้สินะ เพิ่งจะเป็นยูทูบเบอร์ได้ไม่นาน ไม่อยากให้มีประวัติ ฉันมันคนมีประวัติ ไม่ค่อยดี ฉันมันคนมีตำหนิ ที่หัวใจ ขอเพียงเธอให้โอกาส ฉันลืมฟังเพลงมันไปแล้วกัน ตึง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 แค่เธอบิดหูลืมตา เปิดหัวใจ ต้องยอมรับรักเธอทั้งใจไม่ใช่รักแรกที่ผ่านมา แต่ฉันขอสัญญาจะเป็นรักสุดท้าย ฉันมันประวัติไม
Murderers and thieves.
่ดี ต้องวัดกันท
I need help!
ี่ หัวใจรับได้ไหม โอ๊ย
I'm the end of the world.
I got this. Hang on. You're not gonna make it out here. I know where there's a camp.
No, where? Where? I'll go.
ไอรอนไหม ไอรอนไหมดีกว่า
Head to Lost Lake. Ask for Ricky Patel. She'll take you in.
Thank you so much. I thought I was gonna die in there.
Tell them it was Deacon. They'll know. Okay, keep running. Stay out of sight.
โอเค let's go น้ำมันจะหมดละ ต้องรีบแล้ว รับได้ไหม หัวใจเก่าๆดวงนี้
Deer crossing.
ถึง มีประวัติ
Ah, that's not too smart, even without the traffic.
ไม่ ดีแต่ฉันยินดีจะพิสูจน์ ให้เธอรู้ รักเธอจนหมดหัวใจ หลายคนเคยแวะมาฝาก ที่หัวใจ หลายคนขีดซ้ำข้างใน ที่แพ้เดิม ต้องยอมรับเธอทั้งใจ
Uh-oh, I should stop for fuel.
ไม่ใช่รักแรกที่ผ่านมา
Oh, here we go.
แต่ฉันขอสัญญาจะเป็นรักสุดท้า
That should be it.
ย ฉันมันประวัติไม่ดีต้องวัดกันที่ หัวใจ รับได้ไหม หัวใจเก่าๆดวงนี้ ถึงมีประวัติไม่ดี แต่ฉันยินดีจะพิสูจน์ ให้เธอรู้ รักเธอจนหมดหัวใจ ทั้ง ถึงมีประวัติไม่ดีแต่ ยอมพี่หมดทั้งใจ ให้เธอ
I know him.
ไว้
Let him in.
ทั้งใจด้วยความภักดี ก็ใครอยากจะฟังเพลงจริงฟังได้นะที่
Hey,
Hey.
ตามจะเป็น cover music
I got those parts that you were asked for.
Oh, great. Well, check back in a few. I'll see what I can do, yeah?
Ricky. Thanks.
Yeah. Boozer's one of us now.
โอเค ตามนี้แหละ แค่นี้ก่อน นะครับผม มากๆไม่ได้ ค่าของอะไรนั่นไหม การมีลมหายใจไม่ใช่การใช้ชีวิต ความใจเมื่อพื้นสตาร์สองโอเค ประมาณนี้ก่อนเด้อ เนาะ ไว้เรามา ต่อกันในวันพรุ่งนี้ดีกว่านะครับ
Hey, Deke. Joe.
พรุ่งนี้ผม จะเล่นหรือเปล่าไม่รู้เนาะ
Ah, got it.
เพราะว่า
Ah, okay. All right.
พี่เอ้ยไม่ใช่พี่
See you later, Deke.
หัวหน้าผมจะไปแล้วไม่พักร้อนตอน
Deke, <laughs> how's my favorite bounty hunter?
นี้ผมก็ ต้องอยู่กับหน้า งานละ
Hey, Blair, how are things in the gun trade?
อาจจะของงดไปก่อนเนาะ ต้องขอโทษ เพราะว่ารับชมไปน้อยไปก่อนแล้วกันเนาะรับชมResident Evil 4 ไปก่อนแล้วกันนะ เพราะว่า พรุ่งนี้ผมก็ต้องดูหน้างานก่อนว่าอะไรยังไง นะครับผม โอเค หลักๆ โดยรวมประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ก่อนนะครับผม ก็ถ้าเกิดว่าคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
Yep.
กดติดตาม กด Subscribe นะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปแบบใหม่ๆด้วยนะครับ
<sighs> Here you go. Yeah, good.
หากผมพูดอะไรไปมีติดขัดบ้าง หรือมีคำหยาบคายอะไรก็กราบขออภัย ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม
All right. Hey, Deke.
ก็เหมือนเดิมเนาะ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาแว่นตา
You be careful out there.
ที่กรองแสงกรองสีได้นะผมก็มีนี้มาแนะนำหนึ่งตัวก็คือเป็นแว่นตา Ophtus นะผมที่สามารถกรองแสงกรองสีได้ ในตัวนะครับผม โอเค ประมาณนี้ครับ
Gotta give Ricky credit for keeping shit running around here.
ก็เหมือนเดิมเนาะสามารถสั่งซื้อที่ Facebook Fanpage ตามใจเอ้ยไม่ใช่ สั่งซื้อที่ Facebook ตามใจ แฟนเพจออปตัสนะครับผม แล้วก็ LINE @ophtus นะครับผมแล้วก็ Facebook เอ้ย พูดไปเลยดีกว่าShopee Lazada เนาะราคาก็อยู่ที่ 1,790 บาท ใส่โค้ดพี่ๆยูทูบเบอร์ลดทันที 100 บาท โอเค ไปแล้วครับผม สำหรับวันนี้ตามยูวีก็ขอตัวลาไปก่อนครับผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ไว้เจอกันวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายคุณนายครับ
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back.